กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้อง วันนี้สิพาปลาลุงมาเบิ่ง แม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย แม่ปุ้งคือสาวสาวโจรพี่น้องเอิ้นเพิ่นสาวโจรพี่น้อง เดี๋ยวไปย่างเขียดกับเฮามื้อนั้นแหละพี่น้อง <laughs> เพิ่นคลอดลูกแล้วพี่น้องเอ้ย
อื
คลอดมื้อเดียวกับสาวลอยเฮาบัด
มสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปคลอดอยู่ไสเฮ้ย ตอนแรก
ว่าไปสิสว่างว่าไปในเมืองพุ่นล่ะ
อืม
เจียไปชีบังบะ
ตอนแรกเพิ่นไปที่สว่างเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันมันลายมุกนะพี่น้องเนาะ เขาเบิ่งน้องน้อยดูเนย ไปที่สว่างบ่ได้แล้วก็ ไปไสต่อ
ไป เมืองต่อเนาะ
ไปปักซองนะ
โดย
อ๋อ เพิ่นขี่รถยังไปพี่น้องไปสอบถามเพิ่น
โอ้ขี่รถไถไปพี่น้อง
โอ้ย ขี่รถไทยไป ตอนตอนแม่อาเนยได้ลูกตอนอาเนยน่ะจ้างรถพอโก้หั่นเด้ บ้านนาโมง
อ่า
จ้างรถเพิ่น รถไทยมันก็ได้อยู่แล้วมันสิสายยังแบบว่าคิดนะวันนั้นน่ะเด้เฮ้ยอันนี้เพิ่นขี่รถไทยไปกับผัวเพิ่นเมื่อวาน
เนาะ
กับแม่พี่น้อง อืม เพิ่นกับแม่เก่าพี่น้องเอ้ย ได้กัน ย่างเติบเฮ้ยสลอมวานเฮิง
เฮิงหั่นแหละสลอย อันนี้ก็ ก็สองสามชั่วโมงพู้นแหล้ว
อืม แบบคลอดเองเลย
เอง มันเลือดลายดิเขาบอกหักส่งหันส่งนี้
อืม
เต็มหลุดเต็มล่างก็คือว่า
มื้อนั่นน่ะพี่น้องเกลือไปมาน้องเอาเนยว่าสิมาส่วนเพิ่นไปย่างเขียด <laughs> จังว่าปุ้ยอันที่อันสงัดจักหน่อยเด้สาโคมมาเลยพอเนยว่ะ ยามแลงสิไปย่างเขียดมามุกมาแกงว่ะ คำๆมาปะซีลมๆก็เลยบ่ได้มาเกลือไปถ้ามันย่างเขียดก็ย่านเจ็บท้องอยู่ห้วยผมจังเฮ้ย
แม่นละ
อืม น้องน้ำหนักจักโลหั่นน่ะเนยไปเบิ่งดู
อืมน้ำหนักสองโลกว่าสองโลครึ่ง
อืม ของแม่ก็บ่ได้บำรุงบำหยังเนาะ
อืม
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ได้
<coughs> คือไผเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องน้อยก่อน อืม นี่
น้อย
อืม คือโอซิโอบ่เนย ฮะ
คือไผเนย บอกเช้าดูลูก
หนึ่งตัวเจ็ด
อื
คือไผ
ม
คือเนยอยู่
หนึ่งตัวแม่
นน้องโต๊ด บ่ อืมนี่ว่าน้องโต๊ดแม่ว่าซั่น
บ่เกลือน้องเนยอยู่นั่นน่ะเอาบ่น่ะ
เฮาก็ว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บท้องซ้ำโอ้ยว่าซั่นมาแล้วบัด
เอาบ่ บ่เอาโอ้ยตายบัดนี้
พออาเนยไปอัน
ไปแล้ว
ปักซองให้ได้ไปบ่ตื่นโทรมาบอกโอ้ยสีเขียวว่าซั่น อัน อันท้าโจรบัดมาฮอดปักซองว่าตื่นว่าซั่น <laughs> ฮู้อันไปบ่ได้
เห็นอยู่ได้ยินเสียงเพิ่นมาอย่างเพิ่นมานะ
อืม
ฮะเพิ่นว่าเมื่อลูกแล้วนี่เนาะเพิ่นว่าว้ายหาคนเลยเพิ่นว่า
อืม
มาตอนใดเพิ่นว่ามายังอันนี้พาน้องมาก่อนนะแล้วว่าคลอดแล้วเลย
อืม
ยังอยู่ว่าซั่น
อืมบ่ได้ฮู้อะไรเขากลางคืนไผสิฮู้เนาะ
เฮ้ยบ่ได้ฮู้เด้
นั่นได้หยังวะ
แล้วมาก็ได้นะได้ลูกแล้วว่าซั่นได้แล้ว
บัดเฮาว่าสิไปจอบเพิ่นเฮาไปจอบสลอยเนาะพี่น้องเนาะเห็นรถไถสวนทางกันในว่างั้น ค่อยหัวก็ดีหั่นเด้
เออ
เห็นแต่พอโอซิโอครับ
ต้องขี่รถหยัง
ตั้งขี่รถจักร
จึงก็บ่เห็น ว่าแล้วแต่งานมันโมงนะ
โอ้ยจักไผจักยาเนาะเพิ่นไปสังเกตกันน่ะ เห็นอันแนมเบิ่งทางล่างไปเห็นบักสุกนั่งทางหลังเฮ้อว่าคือเมื่อไวแท้ว่ะ
เมื่อ มันคลอดแต่แต่บ่ายโมงเนาะ
อืม ออกบ่ายโมง
มันก็เพื่อ มากอุ้ยเกือบเที่ยงบ่ได้ก็ได้ เผื่อเข้าอันถาหมออีก
อืม
หมอเพิ่นมาสิ
หมอบ่หลายนะเมื่อวานนี่สามคน
โอ้ยหมอผู้นั้นนะ หมอที่ทำคลอดนั่นเสียคนแล้วว่าม่วนม่วน
อืม
หมอสิมาล้างแผลแล้ว ถามหาแต่แต่เงิน
อืม
ใช้เงินน่ะ ถ้าไม่มีเงินมาให้ออกเด้ มาโหลดทางสิพัน วันนั้นนี่แหละเห็นบอกหนึ่งส่งสีดำๆนั่นตัวหนักสิเห็นนะ
<coughs> อืม
ทำคลอดนั่น ชะลอยน่ะ มันเป็นส่งเงินสีม่วงเด้
คนขี้ละเนี่ยบ่
คนเฒ่าแน่นั่น
น้ำดำบ่
แม่น ใช้เงินน่ะ ถามเอ้าเลย
เนาะเพิ่นหมอว่าหมอถามเอาเงินเพิ่น <laughs>
เงินได้ได้เงินเงินทางเงินหมู่เพิ่นว่าอิหยัง ถ้าเบิ่งแผลเบิ่งหยังซักยมซักยาให้ลูกเขาก่อนยาเดี๋ยวมายาไม่ลุงเฮาว่ะ วันนั้นนี่แหละใช้เงินน่ะใช้เงินน่ะถามมาแต่เงิน
อื ม
มันมีเงินบ่ได้ให้เอาได้นี่
โอ้ ย บ่ที่สาวลอยไปบัดฮู้จักเบิด เขาฮู้จักเบิด สาวลอยน่ะฮู้จักเบิดหญ้าแล้วก็ฮู้แบบฮู้กันแต่เขาดูแลอย่างดีแล้ววะหรือแนวใดล่ะ
นี่ผู้เดียวหั่นล่ะ
อืม
คลอดส่งกับคนนั่นแหละ หยาดเงินนะเอาแต่เงินเอาแต่เงินแต่เงิน แล้วนั่น
โอ้จังว่าแม่น้องอาเนยก็ คิดง้อยพี่น้องเอ้ยหมู่ละออกแซวๆยังเหลือแม่น้องอาเนยบัดโอ้
เนี่ยแม่น้องอาเนยแม่น้องอาเนยจึงได้ยังบ่รู้เลยแม่น้องอาเนย
ย ก็ขอให้คลอดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ ตลอดปลอดภัยนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็คิดไว้หั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยนี่มันมางามเด้
อืม
โอ้ย
ผู้สาวหัวแตกก็มานำได้มาเบิ่งน้องน้อยนี่ กินข้าวเบิดติ๊บเลยพี่น้องกับแม่ ลูกก็กินแม่กินเบิดอิ่มเลย
อ่า ขนาดเต้นขนาดกินแต่หนักนะอารมณ์นะเฮ้ยมันบ่ค่อยมีไข่
บ่
เต้นกินมื้อละขวดขวดใหญ่นะ ขนมมื้อละสองโล
น้ำส้ม
บ่ได้อิ่มนะ กินแต่ขนม บ่ได้ค่อยมีใครได้สบายอยู่
อืม ชาวลอยก็บ่มีไข่
อืม
ลูก มีแต่ลูกยังว่าสามโลสาม
ท้องเพิ่นก็ใหญ่ได้
บักใหญ่แขนจะไปลั่นอันนั้นน่ะ
อืม
ลูกมันน่ะ
แต่เบิ่งเงินคนได้หน่อยๆเนาะ
อืมมีแต่ลูกยังว่า นี่แหละพี่น้องเฮือนซ่านไปกันเลยมันอยู่นอกลูกบ้านนี่ เนี่ยเฮือนซ่านไปพี่น้องเอ้ย มาประตูก็ยังบ่ใส่พ้นสมมุติว่าพ้นตกมานี่เปียกเบิดบ่เฮ้ย
เปียกเบิดหัวเบิด
โอ
เบิ่ง้แน่นะมันสงบสงเงียบเนี่ยเด้อ
อืมมันอยู่บ้านเช้าเพิ่นพี่น้อง
ในห้องยังบ่ได้ได้อยู่เลยได้น่ะ ในห้องน่ะจ้วกจ้วกลง
อืม อืมทั้งเทิงก็หัว
อืม นี่อยู่ในนี่ในในแจนี่แจ
เออ หมอใหญ่ใหญ่ทั้งเทิงนี่ตกคือบอน
ไปเอาบ่เทิง
โบ้ยแนวไม้น่ะมัดใส่น่ะ
ทั้งเมืองนั่นล่ะ
ไม้ยักษ์ใหญ่น่ะหมอเอ้ยถ้าเอาออกน่ะมันมันสิแปลนนะหมอ
อืมแม่น
ถ้าเอาออกมันคือสิสะอาดตาจะคือว่ามันใหม่มันหยังหั่นเด้
เขาเอาออกแล้วเทื่อหนึ่งไปแล้วยังบ่ได้เอาออกอีก
อืม เฮือนเพิ่นกับพี่น้อง ลูกเพิ่นก็สามคนแล้วยิงหนึ่งชายสองพี่น้องเอ้ย อืม เออเสาดังต้นเนี่ยใหญ่ดีอยู่เนาะเฮ้ยเนาะไม้ยังคือมันอุ่มถุ่มแท้
งามบ่ ทำไมกันยุ่งกันวะ
อืม เออจะคือไม้ขะโยงว่ะคืองาม
ไม่แดง
อืม
แดง
งามอยู่เต็มว่ะดัง
งาม
งามอยู่แล้วใหญ่
อืม เฮ้ยอัน อือเฮือนชาวโจร
เฮ้ยเอิ้นคักแต่เนาะ
ภาษาหัวแตกมาเลาะเฮือนชาวโจรมาเบิ่งนางน้อย มาเลย อืม
เขาสิไปเอาน้ำมัน
เอาละมันอยู่พุ
อยู่บ้านท้องแหง
เออ
ไป
ต้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เฮ้ย
แม่นที่ตะกี้เลย
อืมเพิ่นอยู่กำเย็นพี่น้องเอ้ยอยู่กำเย็นแต่กินน้ำอุ่น
กินอุ่นตลอดเลย
อุ่นตลอดแล้ว
เข้าไปกินหอมเลย ไปมาแล้วมีเต็งมานำ
ฮ้อนมันสิกินได้แต่หมอต้องกินอุ่นๆหั่นแหละ เนาะ
นี่แขก
อืม
แขกน้ำหอมแขกนี่ได้ไหมก็ไม่บอก
สมท่านสมมุติว่าท่านเตงข้อเตงก็สิเอาอัน หม้อน้ำร้อนกับเตียงก็ใกล้ๆกันแล้วต้มกินต้มกินหั่นแหละนะเฮ้ย คิดว่า
มีน้ำอุ่นอยู่ได้ใช่แล้วโต
น้ำร้อนต้มหม้อหนึ่งดังถ่านนี่แล้ว
คอยกินอะไรคอยกินกี่ตี
อืม แม่น
มือละหน่อยนะ อยู่ไปเรื่อยๆ อันเตี้ยวมาห่างหนักไหน
เอามานำไผ
พูดแล้ว
อยู่ไส
บ้านยังหัวเราสองสาม
ไผไปเอา
อืมเดี๋ยวจะพอเมียจ่อย
อืมก็ไปเอาอีกเฮ้ย
บ่แล้วหามันก็สามารถอยู่ได้สิบคืน
บ่
เราบอก
อืม
กินห่อนก็ได้กินห่อนก็ดีค่ะ เดี๋ยวมาแล้วก็เอามาไป
ต้มกินจนมันจางจนมันเบิดสีพุ่น
กินไปแล้วเก็บไว้แล้วอ่ะเบิดแล้วก็มาต้มกินอีกแล้วอ่ะ
เออให้มัน
ต้มเลี้ยง
แม่นแม่นให้มันแห้งมันก็ต้มกินอีก
สามารถอยู่ได้สิบคืน
อืม
อันนี้ตามมาอยู่ดอกว่า แต่ปกติมันก็สิหาคืนหกคืนเจ็ดคืนเนาะ
อืม
สูงสุดเสียเจ็ดคืนนะเต็ง
แม่นแม่นอยู่ดีมีแห้งเฮาก็เบิ่งในสภาพเฮานะเฮ้ยเนาะ
ดีมีแห้งแน่
เบิ่งในสภาพร่างกายเฮาอยู่ดีมีแห้งเฮาก็กินส่ำเฮามาอยู่ได้ว่าซั่นซะ
ในหอนไปกับแขกพี่น้องเอ้ยแขกแท้ๆน้ำหอน
ป้าอาเตียหาก็ลงวัดแม่ใหญ่จื้นลงเทิงยันแต่บ่ทันเพิ่นสิเก้าโมงหาก็ลง
ว่า
อันนี้หาก็แงกๆลงถือตะกร้ากับติบข้าว
มันสิทัน
จัก <laughs>
อีปู่อยู่สิกินข้าวสายแขก
บ่ทันดอกว่าเพิ่น เออ
มันนุ่มท่านไหนมาเลยตีเนี่ยที่ไปเอาหยังให้กิน
ยังบ่มีน้ำนมบ่เฮ้ย
อืม
อ้าวหางมันบ่ได้หายบ่ซะ
กินนมก่อนเด้
โอ้กินนมอันนั้นบ่เฮ้ย
กินนม <laughs> สมอง
เออ
สมหัน
อืมน้ำนมเพิ่นยังบ่มาพี่น้องเอ้ยกินน้ำฮ้อนแล้วลายมาเว้ย
ว่า
จังก็บ่จักคือกันเลยน้ำนมบ่มา
ว่าแล้วไปหากินน้ำหอนเขาว่า
ตอนน้องอาเนยก็ยังน้ำนมบ่มีซำนะเต็งหน้าโจดเลย
สองสามมื้อผู้ใด
น้ำนมบ่หวานอาเนยมีแต่ไหกับไหน่ะจังว่าให้กินนมอันนั้นเด้
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้ออกนมยังกินนมอันงัวอัน นมกามีพี่น้องเอ้ยคันเบิดเพิ่นก็หายซะหัวแตกก็ได้
ยังมีแหละเนยเนย
สองปีหกเข้ามาแล้วสองปีหกเดือนแล้ว
เอาละพ่อโลด
พอแล้วบัดนี้เต็งบ่เอาดอก
ยิ่งกับผู้ชายอ่ะพี่
ยังบ่ฮู้คือกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายปะลุงต้องไปรอลุ้นอืม
ผู้ชายใครอยู่เนาะ
รอลุ้นรอชมปะลุงเอ้ย เอาล่ะปะลุงคลิปนี้ก็ส่งมาพระควรสำหรับพระจากเด้อเด้อผักเบิ่งผักส้มสังน้องอเนยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สบายดี
เด้อปะลุงเด้อสบายดีพี่น้อง